สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok วันนี้ก็ พามาชมแล้วก็ถ่ายทอดความรู้นะครับ หลังจากห่างหายจาก YouTube ไปนานนะครับ เนื่องด้วยไม่มีเวลานะฮะ อ้าวแล้วทำไมลงคลิปใน TikTok ได้นะฮะเพราะว่า TikTok เป็นคลิปสั้นนะฮะ ก็สามารถลงได้ แต่ YouTube เนี่ยต้องลงคลิปยาวนะถึงจะได้มีความรู้ ไปครับมาชมกันเลย ชุดนี้นะฮะ เพื่อนๆอาจจะมีกันเยอะแล้วก็บางสวนก็อาจจะตัดไปแล้วนะฮะภาคใต้ แต่ที่สวนก็ ตัด ชุด1ชุด2ไปแล้วนะฮะเหลือนะชุดขวดโค้กแล้วก็ชุดไข่ไก่ นะฮะ ชุดไข่ไก่นะฮะวิธีการสังเกตนะฮะว่าน้ำพอหรือน้ำเกินนะฮะก็ให้สังเกตที่ หนามนะของทุเรียน แล้วก็ความชื้น นะที่ใบ ความชื้นที่ดินนะเป็นหลัก สังเกตอย่างไรนะ รุ่นไข่ไก่นะฮะ ข้อควรสังเกตก็คือสังเกตปลายหนามนะฮะ ถ้าน้ำพอดีนะฮะลูกจะตรงสวย ไม่บิดงอนะน้ำพอดี น้ำจะมีความเขียวปลายหนามจะอมน้ำตาลนิดๆนะแต่จะออกไปทางเขียวนะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะ นี่ครับ ลูกจะเขียวนะครับ ปลายหนามจะออกสีน้ำตาลนิดๆนะครับ จับดูนะฮะลักษณะขั้ว จะแข็งมีสปริงนะ อันนี้คือน้ำพอดีนะ แล้วไอ้น้ำเกินแบบไหน น้ำเกินผมยกตัวอย่างกรณีในต้นเดียวเลยนะฮะน้ำเกินนะ น้ำจะใหญ่นะครับแต่ตัวนี้น้ำปกตินะ โคนน้ำนะครับจะใหญ่ ลูกบิดงอนะผิดรูปผิดร่าง นะหนามใหญ่นะครับ สังเกตดูง่ายนะครับเหมือนหนามขนุน ลักษณะแบบนั้นนะครับเป็นทุเรียนที่น้ำเกินนะ แล้วเพื่อนๆจะให้น้ำกี่นาทีดีนะ เพื่อนๆเช็คที่สภาพอากาศในสวนของเพื่อนๆเองนะฮะว่าอากาศร้อนแค่ไหน นะครับ อากาศร้อนมีลมพัดไหมนะฮะสภาพดินแห้งแล้งนะ ก็ให้ยืนเวลานะ10 นาทีถึง20 นาทีนะฮะ แล้วให้เข้ามาดูนะฮะตอนปิดวาล์วน้ำว่าน้ำนะเปียกชุ่มนะ ดีหรือไม่ นะบริเวณ รอบทรงพุ่มนะหญ้ามีความสดมีความเขียวนะฮะ ดินมีความชื้นนะก็ถือว่าโอเค รอบถัดไปวันเว้นวันนะก็ให้เข้ามาเช็คดินนะวันเว้นดู ว่าดินแห้งเป็นฝุ่นไหมนะลูกมีลักษณะเหี่ยวไหมใบตกก่อน10 โมงไหมนะลักษณะแบบนี้ก็คือให้มาเช็ค ว่าทุเรียนขาดน้ำ นะ ถ้าขาดน้ำนะก็ให้น้ำนะ เพิ่มเวลาน้ำหรือเพิ่มวันนะก็ได้ นะ สังเกตง่ายนะ แล้วไอ้รุ่นขวดโค้กนะรุ่น 50 วันขึ้นไป ที่มีสร้างเมล็ดเต็มแล้วให้น้ำแบบไหนนะก็ มีเท่าไรก็ให้เต็มที่ไปเลยนะแต่ถ้า เพื่อนๆไม่ให้หนามโตนะเพื่อนๆก็ควบคุมน้ำให้พอดีนะ แต่ถ้าไม่สนใจหนาม ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่ไปเลยนะ ชุดนั้นไม่ต้องกลัวยอดนะเพราะ 55 วัน เมล็ดก็จะสร้างสมบูรณ์ นะครับมีปุ๋ยอะไรจัดไปทั้งทางใบทางลูกหรือว่าจะเป็นทางดินนะจัดไปจัดเต็มนะ สำหรับคลิปนี้ก็ นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ